พบกับการเป็นตัวเองอย่างไร้ขีดจำกัดได้ที่นี่ ตื่นรู้ รู้จักตัวเอง วิชาเสกโลกจากความว่าง วิธีสั่งการมวลสารด้วยจิต โดยปราศจากความพยายามแบบมนุษย์ ยินดีต้อนรับสู่ตอนที่ สี่ ค่ะ หากคุณผ่านการสลายอัตตาและดิ่งสู่ความว่างมาแล้ว ตอนนี้คุณคือผืนผ้าใบที่สะอาดที่สุด พร้อมแล้วหรือยังที่จะหยิบพู่กันแห่งจิตขึ้นมาเขียนโลกใบใหม่ คนส่วนใหญ่บนโลกนี้ถูกสอนให้ดิ้นรนเพื่อจะได้มา พวกเขาถูกสอนว่าต้องลงแรง หนึ่งร้อย ส่วน เพื่อได้ผลลัพธ์หนึ่งส่วน แต่ในสภาวะผู้สร้าง กฎนั้นไม่มีอยู่จริง วันนี้ฉันจะบอกความจริงที่โลกสมมุตินี้พยายามปิดบังไว้ นั่นคือ คุณไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาใหม่ แต่คุณแค่เลือกดึงมันออกมาจากความว่าง ทุกสิ่งที่คุณต้องการ ทั้งความมั่งคั่ง ความสัมพันธ์ หรือความสำเร็จ มันมีอยู่แล้วในรูปแบบของรหัสพลังงานในความว่างนั้น หน้าที่ของคุณไม่ใช่การไปหาซื้อมันมา แต่คือการจูนเคลื่อนความถี่ของคุณให้ตรงกับมัน เพื่อให้มันปรากฏตัวออกมาในมิติกายภาพนี้ ความจริงของเรื่องราว กลไกโฮโลแกรม ความจริงที่สั่นสะเทือนที่สุดในเรื่องการเสกคือ โลกนี้คือผลลัพธ์ ไม่ใช่เหตุ คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พยายามแก้ที่ผลลัพธ์ เช่น อยากรวยก็ไปวิ่งรนหาเงิน อยากมีรักดีๆ ก็ไปวิ่งไล่ตามคนอื่น นั่นคือการพยายามเปลี่ยนภาพในทีวี ด้วยการเอามือไปขัดหน้าจอ กลไกที่แท้จริงคือ จิตของคุณคือเครื่องฉายหรือโปรเจคเตอร์ และความเชื่อของคุณคือแผ่นฟิล์ม ถ้าฟิล์มของคุณเขียนว่าฉันขาดแคลน ไม่ว่าคุณจะดิ้นรนแค่ไหน ภาพบนจอชีวิตก็จะเป็นความขาดแคลน วิชาเสกโลกที่แท้จริง คือการเดินกลับไปที่เครื่องฉาย แล้วเปลี่ยนแผ่นฟิล์มในขณะที่คุณยังอยู่ในความว่าง The Void เมื่อฟิล์มเปลี่ยน โลกภายนอกไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องฉายภาพใหม่ตามที่คุณสั่ง
วิธีปฏิบัติการแก้ไข การสั่งการแบบ Quantum
สเต็ปที่ หนึ่ง การวางเป้าหมายในความว่าง setting the intent ในสภาวะที่คุณนิ่งสงบที่สุด ให้คุณนึกถึงสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่นึกถึงในฐานะสิ่งที่ยังไม่มี แต่นึกถึงในฐานะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว สเต็ปที่ สอง การสวมความรู้สึก embodying อย่าแค่เห็นภาพ แต่ต้องรู้สึกถึงกลิ่น รส และอารมณ์ในนาทีที่คุณมีสิ่งนั้นแล้ว ความรู้สึกคือกาว ที่ดึงรหัสพลังงานในความว่าง ให้ควบแน่นเป็นวัตถุ สเต็ปที่ สาม การปล่อยวางอย่างเด็ดขาด detachment นี่คือจุดที่คนพลาดมากที่สุด เมื่อคุณสั่งแล้วให้ลืมมันไปทันที การที่คุณเฝ้าถามว่าเมื่อไหร่จะมา คือการส่งรหัสว่าฉันยังไม่มี ซึ่งจะไปยกเลิกคำสั่งเดิมของคุณนำไปสู่การเป็นและการตั้งคำถามจากตัวคุณเอง
การเป็นผู้สร้างไม่ได้หมายความว่าคุณนั่งเฉยๆ แต่หมายความว่าคุณจะลงมือทำจากความเต็มเปี่ยม ไม่ใช่ความขาดแคลน คุณจะทำเพราะมันสนุก ไม่ใช่เพราะมันจำเป็น คำถามสำหรับวันนี้ หนึ่ง ถ้าวันนี้คุณมีเวทมนต์ที่เสกอะไรก็ได้ทันทีหนึ่งอย่าง โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องเหตุผล สิ่งนั้นคืออะไร พิมพ์ประโยคนั้นออกมาในรูปแบบของความจริงที่เกิดขึ้นแล้ว เช่น ฉันคือมหาเศรษฐีที่มั่งคั่งอย่างเหลือเฟือ สอง ความเชื่อเก่าเรื่องไหนที่เคยบอกคุณว่ามันยากหรือเป็นไปไม่ได้ พิมพ์มันออกมาแล้วใส่แฮชแท็กว่า ฉันลบรหัสนี้ทิ้งแล้ว
กดติดตามช่องตื่นรู้รู้จักตัวเอง เพื่อรับพลังงานบริสุทธิ์ร่วมเดินทางไปด้วยกัน เพราะเราคือหนึ่งเดียวที่ไม่เคยตายและไม่เคยแยกจากกัน พบกับการเป็นตัวเองแบบไร้ขีดจำกัดได้ที่นี่ เป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองกำหนด มิใช่ผู้อื่นกำหนด